สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านคุณพ้งผู้นำมาตรฐานรถมือสองกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถสามัญประจำครอบครัวเลยนะครับ เป็นรถที่ หลาย ๆ ครอบครัวนะครับต้องการนะครับจะครอบครองไว้นะฮะมันเป็นรถที่มีความ luxury สูงมากนะครับในท้องตลาดของบ้านเรานะตอนนี้เลยนะครับ มันจะเป็นรถอะไรไม่ได้นะครับ นอกจาก TOYOTA VELFIRE แซด จี Edition ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ครับผม คันนี้ mileage อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะฮะ ไมล์แท้แน่นอนเช็คศูนย์ครบทุกระยะนะฮะ รถใหม่ป้ายแดงตอนนั้นลูกค้าออกมาสามล้านสี่กว่านะครับ วันนี้นะครับร้านคุณพ้งผู้นำมาตรฐานรถมือสองนะครับเคาะราคา แบบเน็ตๆให้เลยนะครับ อยู่ที่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับสามารถเข้าไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มเลยนะ ผมบอกไว้ได้เลยนะฮะ ดอกเบี้ยนะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปี และ ห้า ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูdetail ของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับว่ามันมีสเปค มันมีออปชันอะไรยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มจากที่ชุดไฟหน้าเลยนะครับผม ไฟหน้านี่เป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบ สาม ชุดนะฮะ ดูแล้วเนี่ยหรูหรามากๆนะฮะ ที่ชุดโคมไฟข้างในเนี่ยก็จะออกแนวสีโทนฟ้าๆนิดนึงนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Vellfire อยู่แล้วนะฮะ มาพร้อมกับระบบ Daytime Running Light นะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ และคันนี้นะครับก็ยังมีระบบไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ชุดการตกแต่งนะครับเป็นของแบบ Vellfire แซด จี Edition นะครับหรูหรานะฮะมาพร้อมกับ Park Sensor นะครับกันชนด้านหน้าให้อีกมีทั้งหมด สอง ตำแหน่งนะฮะเพิ่มความปลอดภัยให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับและโลโก้ตรงกลางนะครับเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Vellfire นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวระบบ Radar Cruise Control นะครับเพื่อเพิ่มให้การขับขี่ทางไกลเนี่ยสะดวกสบายและเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องขุมกำลังของเจ้า TOYOTA VELFIRE แซด จี Edition คันนี้นะครับมันเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินนะครับผมสี่สูบ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับผมให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ Super ซี วี ที ไอ ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะฮะ เครื่องยนต์และเกียร์ลูกนี้นะฮะ มันถูกใส่อยู่ในเจ้า Toyota Camry ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละนะฮะ ที่เป็น Camry ตัวใหม่เนี่ยฮะ เห็นรถไซส์ใหญ่ขนาด สอง ตันกว่าอย่างเนี้ย แต่ขับจริงแล้วนะ ผมบอกได้เลยว่าไม่ถึงกับอืด ไม่ถึงกับอึดอัดแน่นอนนะ เดินทางไกล หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ่งสบาย เร่งแซง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ยังได้อยู่นะครับ และเครื่องตัวนี้รองรับน้ำมันระบบ อี ยี่สิบ นะ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยกับรถไซส์นี้เนี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง กิโลลิตรเนี่ยเมื่อเราดูขนาดไซส์รถแล้วกับอัตราการกินน้ำมันแล้วเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าน่าพอใจครับผม มาดูกันที่ดีไซน์ทางด้านข้างนะครับผมล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กลายตัว minor change เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับขนาดไซส์ยางนะ สองสามห้ ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะ ยางตัวนี้ร้านคุณพ้งเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยางใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่เส้นนะครับ ยี่ห้อ Continental นะครับ เป็นตัว Max Contact เอ็ม ซี ซิก นะครับผม ใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลยนะครับ มาที่กระจกมองข้างนะฮะ กระจกมองข้างก็เป็นแบบที่มีตัวไฟเลี้ยว integrate อยู่ในชุดของกระจกเลยนะครับ ตัวนี้นะหรูหรานะฮะ ชุดประตูมา มาทีละตำแหน่งเลย พอมาถึงชุดประตูตรงนี้นะครับ เป็นแบบ Smart Entry นะครับผม เปิดปิดเข้ารถนะฮะ ไม่ต้องพกกุญแจนะฮะ เรียกได้ว่าชุด Smart Entry เนี่ยให้มาทั้ง สี่ บานเลยนะ ชุดกระจกทั้งหมดนะครับของเจ้าตัวไม่ว่าจะเป็น Vellfire Alphard เนี่ยจะเป็นกระจกตัดแสง ยู วี เอ ยู วี บี นะครับที่ถูกติดตั้งมาจากทางโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะฮะในส่วนหนึ่งนะฮะแล้วสำหรับใครที่ต้องการฟิล์มมืดเท่าไหร่ก็ไปติดตั้งเพิ่มเติมได้นะฮะ เราจะมาดูกันที่ดีไซน์ทางด้านท้ายของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างจากเจ้าตัวของก่อน Minor Change สักเท่าไหร่นะ เริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะครับ สปอยเลอร์ที่เป็นดีไซน์ ใหม่นะฮะ แล้วพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้เรียบร้อยนะความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ คือเจ้าตัวชิ้นโครเมียมชิ้นนี้แหละนะฮะที่มันมีความยาวนะครับ ตั้งแต่ สันขอบประตูอีกฝั่งหนึ่งมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ปกติแล้วในเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวสั้นๆแค่นี้นะฮะ ตัวนี้มันก็จะลากยาวมานะทำให้ดูรถดูเนี่ยมีมิติที่กว้างมากขึ้นนะฮะ มาพร้อมกับระบบไฟเบรก แอล อี ดี ไฟถอยหลัง แอล อี ดี และไฟเลี้ยว Sequential ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็นไฟเลี้ยวแบบเป็นจังหวะนะครับ ตัววิ่งนะฮะคล้ายๆเจ้าตัวของ Lexus นะฮะในรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวรุ่นใหม่แบบ Sequential ทั้งหมดแล้วนะฮะผม มาดูกันที่กันชนด้านท้ายมาพร้อมกับเจ้าตัว Park Sensor นะฮะให้สี่ตำแหน่งฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้มีมาแน่นอนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยฝาท้ายไฟฟ้าของ Vellfire Alphard เนี่ยจะไม่สามารถเปิดแบบที่ผมเปิดแบบเมื่อกี้ได้นะ ต้องเปิดเป็น manual เท่านั้นนะ นะครับ บางคนก็สงสัยว่าทำไมคันนี้มันเปิดได้นะ เพราะคันนี้มันมีไปใส่กล่องมาเพิ่มเติมนะครับ มันเลยสามารถเปิดได้นะที่เป็นระบบไฟฟ้าจากมือนะฮะ ปกติแล้วเนี่ย ที่มันเปิดไม่ได้เนี่ยเพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความกังวลไปว่า เวลาถ้ามันเปิดเป็นไฟฟ้าเลยเนี่ย มันอาจจะไปฟาดกับเจ้าตัว กำแพงด้านท้าย หรือว่าเพดานด้านบนที่เวลาเราไปจอดรถในอาคารจอดรถที่มันมีความสูงไม่มากเนี่ยรถอ่ะตัวฝาเนี่ยอาจจะไปฟาดถูกได้นะฮะเขาก็เลยป้องกันไว้โดยที่ไม่ให้มันเป็นระบบไฟฟ้ามาตั้งแต่เริ่มนะแต่คันนี้ใส่กล่องมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเปิดปิดเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม สะดวกสบายครับ ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูภายในตัวรถเจ้า TOYOTA VELLFIRE ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ดีกว่าว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่เจ้าตัว ภายในห้องโดยสารของเจ้ารถยนต์ TOYOTA VELLFIRE แซด จี Edition ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มจากที่แผงประตูด้านข้างก่อนเลยนะฮะก็จะมีเล่าเรื่องของเบาะ Memory Seat มาให้ สาม ตำแหน่งนะฮะ มาพร้อมกับระบบปุ่ม Push Start Stop มาให้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยนะครับมีฮีเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function แน่นอนนะครับผม ควบคุมระบบมัลติมีเดียเรียบร้อย ควบคุมระบบ Infotainment ของตัวรถเนี่ยได้ที่พวงมาลัยชุดเดียวเลยนะฮะ และยังมาพร้อมกับเจ้าระบบ Lane Keep Assist นะครับผม แล้วก็ระบบ Radar Cruise Control มีมาให้ครบเลยนะฮะ ก้าน Cruise Control ตัวนี้ก็จะอยู่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota อยู่แล้วจะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยด้านขวานะฮะ มีมาให้ ครบครันนะฮะชุดหน้าจอ เป็นหน้าจอระบบ Android นะฮะยอดนิยมอยู่แล้วนะครับตัวนี้รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ให้เรียบร้อยนะครับชุดแผงแอร์นะฮะ ก็ไม่มีความแตกต่างจากตัวที่แล้วสักเท่าไหร่นะฮะมาพร้อมกับระบบตัวปรับอากาศอัตโนมัตินาโนรถตอนนี้วิ่งมา สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลนะสภาพตัวเบาะเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสวยนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกแน่นอนเราจะมาดูที่แผงข้างบน controller ด้านบนนะฮะก็มาแบบตัวเต็ม แซด จี Edition แน่นอนนะครับ control สามารถ control ประตูสไลด์ไฟฟ้าได้สองข้าง ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็หลังคา ซันรูฟที่ตอนหลังนะเฉพาะตอนหลังนะเพราะตอนหน้าเนี่ยมันเป็น manual นะฮะตอนหน้าเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดระบบไฟฟ้าได้นะครับผมส่วนที่แผงเกียร์ตรงนี้มาแผงเกียร์ที่เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบเบรกออโต้โฮนะครับแล้วก็มีระบบปิด traction control แล้วก็มีระบบ Eco Mode นะครับเพิ่มความประหยัดในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะฮะผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องโดยสารตอนหลังนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของรถ เอ็ม พี วี ประเภทนี้เลยนะฮะว่าจะมีความสะดวกสบายนั่งแล้วสบายขนาดไหนนั่งแล้วดูเป็นคุณชายขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มา ปุ๊บ ขึ้น แค่ขึ้นนี่ก็สบายแล้วฮะหัวไม่ติดแน่นอนนะฮะ มา ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในห้องโดยสารตอนหลังนะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะฮะของรถประเภทนี้เลยนะฮะคือเบาะแถวที่สองคู่กลางนี่แหละครับผมเป็นเบาะแบบเลาส์นะฮะหรูหรานะฮะเรียกได้ว่าขึ้นมาเนี่ยดูแพงตั้งแต่กำเนิดเลยนะฮะ หนังนี่ก็ให้เป็นหนังนับป้าเนื้อดีนะฮะนั่งสบายนะครับตัวนี้นะครับเป็นเบาะระบบไฟฟ้าแน่นอนนะครับผมจะสามารถปรับเอนนะครับเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็รองน่องก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับผมผมบอกได้เลยนะอารมณ์เนี่ยเหมือนนั่งเครื่องบินเลยเหมือนนั่งเบาะเครื่องบินแบบชั้น business เลยนะฮะสบายเนื้อสัมผัสดีนะฮะผมแผง controller ด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะมีเรื่องของ lume ไฟ lume นะฮะก็คือไฟ ambient light นะในตัวรถนะฮะตัวนี้สามารถเลือกสีได้ถึงสิบหกสีเลยนะสามารถปรับนะความเข้มความสว่างของตัวแสงได้เลยนะฮะมาพร้อมกับระบบควบคุมระบบปรับอากาศด้านหลังนะแยกอิสระมาจากตอนหน้าเลยนะเรียกได้ว่าไม่ต้องไปคอยบอกคนข้างหน้านะว่าหนาวไปร้อนไปนะฮะตัวนี้เราสามารถปรับเองได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางลมนะครับแรงดันลมนะครับอุณหภูมิหรือว่าคิดอะไรไม่ออกกดออโต้อย่างเดียวอ่ามีมาให้ครบและไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้คือเจ้าตัว ระบบหลังคา ซันรูฟ หรูหราเพิ่มสุนทรียภาพในการเดินทางนะฮะเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะมีคนขับรถพาไปนะฮะ ไปอยู่เขายงเขาใหญ่นะไปเที่ยวต่างจังหวัดอากาศดีๆเปิดรับ take view หน่อยนะฮะเรียกได้ว่า ชีวิตแบบ luxury จริงๆนะฮะอ่ะตอนนี้ผมปิดมาให้ดูนิดนึง เราก็สามารถปิดได้นะเวลาสมมุติถ้าเกิดเราจะปิดแค่เอาแสงแดดลำไรลำไรอ่อนๆเข้ามาในตัวรถนะฮะก็แค่เปิดแค่ตัวของตัวม่านบังแดดทางด้านข้างตัวนี้นะก็จะเป็นแผงแอร์มีมาให้สามแถวเลยนะฮะแถวสามก็มีให้นะครับแยกกันเลยสามแถวให้เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับจอชุดหน้าจอ ที่เป็นหน้าจอนะครับแชร์สัญญาณภาพมาจากด้านด้านหน้าได้เลยนะ ตัวนี้เวลาเราเปิดดูเนี่ยพวก Netflix นะฮะ YouTube เวลาเราไปเดินทางไกลๆต่างจังหวัดเนี่ยเรามีลูกหรือมีอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถให้ลูกเราเนี่ยดูการ์ตูนดูอะไรได้นะเพื่อไม่ให้เด็กๆเขาเบื่อนะฮะผมและพอพูดถึงเด็กเนี่ยเจ้าตัวเบาะตัวนี้เห็นว่าเป็นเบาะดูแบบเล้าๆดู วี ไอ พี เนี้ยแต่สามารถติดตั้ง ISOFIX ได้นะ สามารถใส่คาร์ซีทให้คุณน้องๆหนูๆได้อีกสองตำแหน่งเลยนะรถคันนี้คันเดียวเนี่ย ขนความสุขไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัวนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เบาะแถวสามแล้วนะซึ่งเป็นเบาะ ที่คนชอบแซวเขาว่าเป็นเบาะลูกเมียน้อยนะฮะ ว่ามันนั่งไม่ได้จริงแล้วนั่งไม่ค่อยสบายนะครับแต่คุณลืมภาพอย่างนั้นไปได้เลยนะถ้าคุณซื้อเจ้า TOYOTA VELFIRE แซด จี Edition ในแบบนี้รุ่นนี้นะฮะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนเนี่ยเข้ามานั่งจริงเนี่ยนะฮะไม่ได้ปรับเบาะแบบด้านหน้าสุดเลยนะคู่ที่สองเนี่ยฮะ ขาผมเนี่ยเหลือๆเลยนะฮะ headroom เนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะรถ เอ็ม พี วี หลังคาแนวหลังคาสูงอยู่แล้วนะฮะ นั่งสบายมากนะครับตัวเบาะเนี่ยดูไซส์ของตัวเบาะดิใหญ่โตโมโหลานนะครับเรียกได้ว่าใครมีครอบครัวเนี่ยหกคนเจ็ดคนเนี่ยเอาคันนี้ไปคันเดียวเนี่ยคุณผมบอกได้เลยนะว่านั่งได้สบายจริงๆแล้วนั่งได้จริงเดินทางได้จริงนะฮะมีม่านบังแดดมาให้เรียบร้อยนะฮะเจ้าตัวเนี้ย ยังสามารถปรับเอนขึ้นเอนลงได้ด้วยนะอ่าไม่ใช่ว่านั่งหนังตั้งๆหนังแข็งๆอย่างเดียวนะสามารถปรับเอนลงไปได้ด้วยนะผมบอกได้เลยว่า เบาะแถวที่สามเนี่ยผมยืนยันเลยนะฮะว่านั่งสบายจริงเดินทางไกลได้จริงนะฮะเรียกได้ว่าตัดปัญหาไปได้เลยนะที่จะกลัวว่าเบาะแถวสามเนี่ย คนนั่งเบาะแถวสามเนี่ยจะรู้สึกว่านั่งไม่สบายนะครับมันไม่ใช่กับเจ้ารถ TOYOTA VELFIRE คันนี้แน่นอนครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพรีวิวคร่าวๆของเจ้า TOYOTA VELFIRE แซด จี Edition ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมลูกค้ามีเครดิตสามารถจ่ายไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มนะคันนี้นะฮะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีและ ห้า ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับและอยากได้ข้อมูลสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า สอง สี่ นะครับหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คุณพ้ง ดอท คอม นะครับคลิปหน้านะครับผมจะมีรถอะไรนะครับดีๆรถสวยๆคันไหนมาให้ลูกค้าได้ดูอีกอ่ะอย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ